สำหรับตัวกล่องเอ่อตัว AC ตัว on-line นี้นะครับ มันก็ก็จะบอกว่าให้ต่อตรงนี้นะครับ black นี่เป็นแดง อ่าอันนี้ก็ต่อตรงนี้นะครับ ส่วนอีกสองช่องนี้จะเป็นไฟเลี้ยงนะครับ เป็นไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเสาอากาศ อันนี้ตัวเป็นตัวคล้องนะครับ วัดกระแสนะครับ ตัว AC ต่อง่ายไม่ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ จากนั้นเราก็ทำการต่อตัวไฟเลี้ยงนะครับ ก็เป็นไฟบ้านของเรานะครับเข้าเมื่อทำการต่อสายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ป้อนไฟบ้านเข้าไป ก็คือเสียบปลั๊กก็ได้นะครับ แล้วแต่หน้างานของเรานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยกล่องก็จะมีไฟติดสีแดงๆแล้วนะฮะตรงนี้นะครับผม โอเคนะเสียบเสียบไว้สักพักหนึ่งนะเราสักครู่ประมาณสัก สามถึงห้านาทีนะครับ เพื่อให้ตัวกล่องเขาเนี่ยปล่อยเป็น Wi-Fi Hotspot ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็ไปดูที่หน้า Wi-Fi ของเรานะครับ มันก็จะขึ้นชื่อเป็น Hotspot ออกมา เขาจะแปลกๆหน่อยนะครับ เป็น Roku Energy พี แซด อี เอ็ม หนึ่ง อะไรแบบคลิกเข้าไปเลยนะครับ ถามรหัสนี้ให้ใส่รหัสเป็นลุงล็อกนะครับ L ตัวใหญ่นะครับ ลุง U N G ล็อกก็ตัวใหญ่ R ตัวใหญ่ R O C K จากนั้นกดเข้าร่วมนะครับ เพื่อเข้าไปสู่หน้าตั้งค่า Wi-Fi ของตัวบ้านของเราเองนะครับ ถ้ากล่องเขาเชื่อมต่อสำเร็จเนี่ยเขาจะเด้งหน้านั้นขึ้นมา ให้เราป้อนรหัสเข้าไปนะครับ อ่าโอเคนะครับ เมื่อเขาเชื่อมต่อกันเรียบร้อยเนี่ยเขาจะเด้งมาที่หน้าให้เราใส่รหัส Wi-Fi แล้วก็ชื่อ Wi-Fi ที่บ้านเราสัญญาณที่ใช้เป็นสัญญาณ สองจุดสี่ จิกนะฮะอันนี้อย่าลืมนะครับยกตัวอย่าง Solar Power นะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะฮะแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็สัญญาณที่ใช้เป็น สองจุดสี่ จิกนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่นี้พิมพ์ให้ถูกต้องนะฮะ แล้วก็รหัสด้วยนะครับ นี่ก็ใส่รหัสลงไป ห้า เจ็ด เก้า ช็อปนะครับ นี่ตัวอย่าง จากนั้นเช็คให้ถูกต้องนะฮะว่าชื่อถูกไหมรหัสถูกไหมจากนั้นกดเซฟนะครับ อ่านี่ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวกล่องกับโทรศัพท์เราเนี่ยได้ connect กันแล้วก็เชื่อมต่อรหัส Wi-Fi กับตัวข้อมูลตรงนี้นะฮะส่งขึ้นเซิร์ฟเวอร์ไปนะครับ การตัวเชื่อมต่อสัญญาณก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ